ไอ้นี่ไม่เคยดูช่องนี้แล้วไอ้พวกที่มาขอวิธีแก้คงแก้แค้นเนี่ยนะครับ ไอ้ใครที่เวลาดูผมแล้วมาขอวิธีแก้แค้นแฟนเก่าแก้แค้นเมียเก่าแก้แค้นผัวเก่าแนะนำให้ไปดูละคร นะไปดูละครไปดูแรงเงาไปดูมุนินมุตาไปดูจำเลยรักไปดูละครน้ำเน่า เข้าใจป่ะเปิดทีวีหาละครน้ำเน่าดูถ้าจะหาวิธีแก้แค้นเนี่ยแต่ถ้ามาดูผมเนี่ยผมเป็นไลฟ์โค้ชที่สอนให้คนฉลาด สอนให้ผู้หญิงฉลาดผู้ชายฉลาดการแก้แค้นมีไว้ให้คนโง่มีไว้ให้พวกเพ้อเจ้อชีวิตอยู่ในโลกของละครซีรีส์ นั่นน่ะไปแก้แค้นและชีวิตมันก็พังเหมือนในละครเหมือนในซีรีส์อะนะฮะการแก้แค้นการที่เรามีความแค้นชีวิตเราจะไม่มีความสุขเราจะ move on ไม่ได้เราจะติดอยู่กับไอ้สารเลวนั่นตลอดไปต่อให้เราคิดถึงมันแบบเกลียดหรือแบบรักแต่เราก็ยังจะคิดถึงมันเพราะเราอยากจะแก้แค้นแต่ถ้าเราอยากจะตัดไอ้สารเลวนั่นออกไปจากชีวิตเนี่ยเราอโหสิกรรมให้มันเลยทำบุญกรวดน้ำแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลอุทิศส่วนกุศลไปให้มันแล้วไม่ต้องเก็บเรื่องมันมาคิดอีกเอาชีวิตเราไปคิดเรื่องอื่นคิดเรื่องการทำมาหากินคิดเรื่องอนาคตตัวเราเองคิดเรื่องความสวยตัวเราเองคิดเรื่องพ่อเรื่องแม่เราการดูแลบุพการีนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะคิดไม่ใช่จะคิดหาทางแก้แค้น ไปแก้แค้นมันทำไมมันสำคัญอะไรกับชีวิตเราขนาดนั้นเราต้องไปนั่งแก้แค้นมันเราเป็นนางเอกละครเหรอฮะเราดูละครมากไปโตมาตั้งแต่อนุบาลแม่เปิดละครเป่าหูให้ดูเหรอ เลิกกับใครไปถึงต้องไปคอยตามแก้แค้นมันอะนะฮะเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่ต้องไปนั่งคอยแก้แค้นใครทั้งนั้นแหละเลิกกันไปก็คือจบจบแยกย้ายสะบัดตูด Converse All Star ทางใครทางมัน ทำชีวิตเราให้มีความสุขให้เจริญพอแล้ว ไม่ต้องไปนั่งแก้แค้นมันเสียเวลานะครับ โชว์หุ่นสวยลงโปรไฟล์ดีกว่าถูกต้องหาผัวใหม่หาแฟนใหม่ไม่ไปนั่งคิดถึงแฟนเก่าไม่คอยไปแก้แค้นแล้วนะฮะ